โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเขตพระโขนงจังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันได้รองรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นถึงตอนปลาย โรงเรียนนี้ยังมีนโยบายส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมแก่เยาวชน นอกจากนั้นยังมีการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันวิชาการและกิจกรรมระดับประเทศ
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ ICT AI ห้องเรียนพิเศษ IEP และห้องเรียนปกติ หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ ICT AI ห้องเรียนพิเศษ IEP และห้องเรียนปกติ
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ ICT AI ประมาณ 25,000 บาท ห้องเรียนพิเศษ IEP ประมาณ 25,000 บาท และห้องเรียนปกติประมาณ 4,000 บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ ICT AI ประมาณ 25,000 บาท ห้องเรียนพิเศษ IEP ประมาณ 25,000 บาท และห้องเรียนปกติประมาณ 4,000 บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนมียากไหมครับ
โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ในกรุงเทพที่มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะห้องเรียนพิเศษอย่างห้องเรียนพิเศษ ICT AI และห้องเรียนพิเศษ IEP ต้องสอบภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษจะเป็นข้อสอบแบบปรนัยและอัตนัยทำให้น้องๆจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีในการสอบ
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม.1 ม.4 สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ @ chulatutor อย่าลืมใส่ @ ด้วยนะครับ